ในช่วงแรงพอดีอะ
เนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้มีลูกค้ามาสั่งแล้วเนี่ยลูกค้ามาปิดเอาเองเลยเนี่ย
ลุงเนี่ย
ไม่เอาจะเอาทำไมล่ะนี่ดูดิโอ้โหนี่ งอก
แม่ค้าด้วยเนาะเนี่ยใส่เอี้ยมเนี่ยน่าดูเหมือนกันเนาะ
งอกงอกงอก
โอ้มันเอาไม่ออกอะ
อ้าวจะรีวิวแต่
แกะไม่ออกก็มันแน่น
ดูเม็ดนะจ๊ะแน่นๆจ้ะ นี่
แน่นๆเต่งๆตึงๆดูคนด้วยค่ะ
เห็นไหมจ๊ะ
ดูคนเด็ดด้วยคนเด็ดด้วย
อ่าอย่างนี้น่าซื้อนะจ๊ะ ฝักใหญ่ๆ ต้นมีประโยชน์นะจ๊ะเอาไปทำปุ๋ยได้จ้ะเอาไปหมักไปหั่น
ปุ๋ย
อุ้ยแม่แตกเนี่ย
ต้นเอาไปทำปุ๋ยอะไรพี่โลก
ต้นเอาไปทำปุ๋ยใส่
ใส่ทำปุ๋ยดิน
ต้นไม้ใส่ผัก
เดี๋ยวหอบไปปั่น
บำรุงดินได้จ้ะ
หอบไปใส่เครื่อง
ใส่เครื่องปั่นแล้วก็หมักให้มัน
มีประโยชน์ทั้งรากทั้งโคนทั้งเม็ดทั้งใบ สี
ไม่
ช่างสังเกตเหลือเกิน
อืมช่างสังเกตจัง
อ้าวหนูเห็นถ่ายอีตรงหน้าบ้านไอ้ต้นอันนั้นก็ใส่เสื้อสีเออหนูก็เห็น
ก็มันมีแต่สีนั่นจะมาใส่ตรงไหนมีตั้งสองตัว
หนูเห็นหนูเห็น หนูก็เห็น
สองตัวสามตัวนู่น
คนดูก็ว่าเอาสีเดิม เดียวกันด้วย
เออ
ก็บอก ถามว่าสงสัยลุงจะเป็นเพื่อนก็ปลูก กองไว้ให้เป็นที่เป็นทางเดี๋ยวก็ออกไปบดแล้วทำปุ๋ย
โอ้โห กอละโลกอละโล
คนน่ะลุง
อ่ะกูเลยว่ามันจะเอาภูเก็บเลยภูใส่กระเป๋ามาเหี่ยวอีก
อืม อย่า
เอาหั่น
อย่าพูดคำหยาบออก YouTube สิปลาปลาน้อยปลาเลี้ยง
มันหยาบอะไรอ่ะ
ได้ลูก
เดี๋ยวหายหรือเดี๋ยวลืม
แต่ไม่ค่อยดก
โฆษณาขายเยอะนะเนี่ย
ไม่ค่อยดกแล้วถั่วมันแรงไงมันเพิ่งจะเจอฝนที่ งอกแล้ว
โควิดเนี่ย
นะไม่ถึงหญ้าช้ามันก็ไม่งอก
เปิดออกมานี่เป็นต้นไปเลย เดี๋ยวตูดเดี๋ยวตูดเอามาให้ปลูกหรือไง
แล้วเรา
อุ้ยเดี๋ยวเห็นมือดำหมดกันพอดีที่เนี่ย เดี๋ยวมือไม่สวย
โลเท่าไหร่ครับ
สามสิบห้าค่ะจะเอากี่โลคะ
โอ้จะเอากี่ร้อยล่ะ โอ้ยเยอะชิเป๋งไม่พอ
อันไหน อันไหนมันงอกลุงก็ เอาไว้ปลูกสิ
ปลูกมันก็ไม่ดกหรอกเพราะ
ฮะ
มันไม่เขาไม่เคยตากแห้ง
เหรอ
อืม ปลูกมันก็ไม่ค่อยลงหัว
ถอนหมดนี่แหละเดี๋ยว
ถอนหมดต้องเอาเข้าบ้านแล้วไปถกถกที่นู่น
จะมาถอนอะไรกัน
ถอนถอน ถอนให้หมูมัน
<laughs>